รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
สนับสนุนโดยกระทรวงวัฒนธรรม ยันหีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับผมเจมิตรเจริญแซ่จูครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันโบเบญจศิริวัฒนา ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
แน่นอนครับเช้าวันนี้เรายังคงพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่เกาะสมุยกันต่อ
ถูกต้องค่ะ
กับโมเดลที่มีชื่อว่าสมุย plus โมเดลซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมได้สนับสนุนในการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนนำทุนทางวัฒนธรรมในการสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่และยังส่งเสริมอัตลักษณ์ของชุมชนให้เป็นที่รู้จักเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าเพราะว่าวัฒนธรรมคือเสน่ห์ครับในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยครับ
ที่นี่อำเภอเกาะสมุยเกาะนี้มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนก็คือมะพร้าวมะพร้าวนี่เป็นตัวชูโรงมายาวนานนั่นคืออัตลักษณ์ที่นำไปขยายผลได้ส่วนวัฒนธรรมศาสนาเนี่ยเนื่องจากเป็นเมืองท่าโบราณทำให้ที่นี่มีวัดค่อนข้างจะเยอะซึ่งมีอายุยาวนานทำให้ได้ซึมซับวิถีเกาะที่แตกต่างจากที่อื่นนั่นคือวิถีที่น่าจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็น่าจะมาศึกษาได้ว่าที่นี่มีความโดดเด่นในวิถีการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่างไร
จุดแรกนะคะที่เราจะพาไปปักหมุดเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบนเกาะสมุยก็คือ วัดสำเร็จตำบลมะเร็ดค่ะ สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยขรัวพุทธสอนพระเกจิกยุคปลายกรุงศรีอยุธยาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ภายในวัดสำเร็จนะคะ ก็มีจุดน่าสนใจอยู่หลายจุดเลย อย่างเช่น วิหารพระที่มีอายุประมาณ 200 ปี มีพระพุทธรูปเก่าแก่ทั้งหมด 76 องค์ สร้างด้วยหินปะการัง แล้วก็ใช้เปลือกหอยเจดีย์นะคะ มาทำเป็นเกศา ซึ่งพระพุทธรูปแต่ละองค์ใบหน้าจะไม่ซ้ำกันเลยค่ะคุณ
ครับจุดต่อไปเป็นบัวบรรจุอัฐิขรัวพุทธสอนสร้างด้วยหินปะการังเช่นเดียวกันซึ่งหากคุณผู้ชมสังเกตนะครับจะเห็นขันทองเหลืองที่บรรจุอัฐิของขรัวพุทธสอนเอาไว้ครับซึ่งชาวบ้านมักจะมาขอพรในเรื่องของสุขภาพคุณโบ จุดต่อไปเป็นอุโบสถที่สร้างทับอุโบสถเดิมด้านในประดิษฐานพระหินหยกขาวหรือพระศิลายวงซึ่งนำมาจากเมืองมันดาเลย์เมื่อปีพ.ศ.
2450 ว่ากันว่ามีเพียง 4 องค์เท่านั้นในประเทศไทยครับ จุดต่อไปเจดีย์ขรัวพุทธสอนสร้างด้วยหินปะการังตามแบบศิลปะท้องถิ่น
ค่ะ
ผสมกับสีวิชัย ย่อมุมไม้ 12 สร้างในสมัยขรัวพุทธสอนซึ่งครั้งหนึ่งเคยกรุแตกพบพระยอดธงเป็นจำนวนมากเลยครับคุณโบครับ
จุดต่อมาตึกสงฆ์อาคันตุกะเป็นตึกหลังแรกบนเกาะสมุยค่ะคุณเป็นอาคาร2ชั้นสถาปัตยกรรมผสมระหว่างจีนกับมอญสร้างจากหินปะการังทั้งหลังเลยนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีหอสวดมนต์สถาปัตยกรรมเนี่ยผสมกันระหว่างจีนกับมอญมีอายุนับร้อยปีด้านบนจะเป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกและก็สมบัติสำคัญทางศาสนาในส่วนนี้เขาไม่ให้ใครขึ้นไปเลย
คือขึ้นไม่ได้เลย
ใช่ปิดเอาไว้ตลอดไปคุณผู้ชมค่ะมาดูด้านล่างกันบ้างค่ะจะมีธรรมาสน์โบราณลักษณะแบบเก๋งจีนสร้างด้วยไม้โดยที่เขาไม่ใช้ตะปูแต่จะใช้การเข้าสลักปักตอกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2474 ในสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ
จุดต่อไปคุณผู้ชมครับเป็นอาคารอนุสาวรีย์หลวงพ่อเพชรหรือพระครูวิบูลย์ธรรมสารหลวงพ่อเพชรติดโสอดีตเจ้าอาวาสวัดสำเร็จต่อจากขรัวพุทธสอนด้านในจะประดิษฐานรูปหล่อขนาดเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเพชรท่านเป็นพระนักพัฒนาและเป็นพระที่วางรากฐานการศึกษาของวินัยของสงฆ์บนเกาะสมุยและยังเป็นเจ้าคณะอำเภอรูปแรกของเกาะสมุยอีกด้วยซึ่งวัดสำเร็จถือเป็นวัดที่ทรงคุณค่าทางศาสนาและวัฒนธรรมของเกาะสมุยอย่างยิ่งเลยล่ะครับ
ไปปักหมุดเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบนเกาะสมุยกันต่อค่ะกับนาลุงเจตป้านุ้ยเป็นแปลงนาข้าวอินทรีย์ที่ใช้การปลูกแบบดั้งเดิมโดยใช้แรงงานของคนและก็สัตว์เท่านั้นซึ่งวันนี้นะคะทีมงานของเราเนี่ยได้ไปพูดคุยกับป้านุ้ยถึงแนวทางความคิดในการรักษาวัฒนธรรมการทำนาแบบโบราณแบบนี้เอาไว้ด้วยค่ะ
คนเกาะสมุยบ่แต่แรงเราไม่ใช่ต้องพึ่งผาข้าวแค่มากับเรือเรากินข้าวในนาคือทุกเทเป็นนาหมดถ้ามาเห็นวิธีทำฟันข้าวเห็นวิธีแค่ชาวนาก้มลงดำนาแต่ไม่ใช่เราไปทำแบบทำลายธรรมชาติเราต้องดำรงธรรมชาติเอาไว้เพราะเราทุกคนต้องโยกกับธรรมชาติยายเด็กรุ่นไม่คิดขนาดนั้นนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมของสมุยจริงๆ
อันนี้คือการไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปพักผ่อนได้เห็นธรรมชาติสีเขียวๆที่ทำให้เราฟีลกู๊ดกับตัวเอง
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่อยากจะไปท่องเที่ยวศึกษาดูงานที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้แบบนี้นะครับติดต่อเพื่อขอเข้าไปเยี่ยมชมศึกษาดูงานได้เลยครับที่นาลุงเจตป้าหนุยได้เลยครับคุณลุงและก็คุณป้ายินดีมากๆอยากให้มาเรียนรู้กันเยอะๆโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่เพื่อนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับ
ตอนนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆบนเกาะสมุยกันบ้างนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากกลุ่มน้ำว้าสมุยโดยผู้ริเริ่มนะคะคือคุณนดีซึ่งนำเอาองค์ความรู้ในการผลิตสินค้าจากเชือกกล้วยมาถ่ายทอดให้กับคนในพื้นที่ที่นำเชือกกล้วยสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิว สินค้าแฟชั่นต่างๆ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วย มีอายุการใช้งานที่นาน และที่สำคัญไม่ขึ้นราครับ และก็สินค้าที่มาแรงมากๆตอนนี้ก็คือ ถุงเชือกน้ำว้าสมุยครับ
ว้าว
ที่ออกแบบโดยชาวบ้าน เหมือนที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเรานี่เลยคุณโบ
ตรงนี้เลยคุณผู้ชมบอกได้เลยนะ สินค้าแบบนี้ชาวต่างชาติจะชอบมาก เพราะว่าเหมือนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะ
เนี่ยเชือกกล้วยเนี่ยไม่ขึ้นราแข็งแรง
เก๋นะ เก๋นะ คุณผู้ชมที่ไปท่องเที่ยวบนเกาะสมุยก็สามารถที่จะไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆจากกลุ่มน้ำว้าสมุยได้เลย เป็นการอุดหนุนชาวบ้านนะคะ ให้อยู่ได้ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ เราต้องจับมือไปด้วยกันต้องรอดไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
ช่วงหน้าไปตระเวนกินคาเฟ่สุดคูลที่อยู่ท่ามกลางสวนเกษตรผสมผสาน
และคุณเอฟธัญนพจะพาเราไปลงพื้นที่ร้านกะละแมแม่เก็บช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมครับกลับมาต่อที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวนะครับยังคงอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ในช่วงตระเวนกินเช็คอินที่นอน วันนี้จะพาไปดูแลสุขภาพ กินผักปลอดสารพิษ แล้วก็กินน้ำผลไม้ปั่นสดๆเลย ที่ร้านสวนนายแดง เป็นคาเฟ่ในสวนเกษตรแบบผสมผสานค่ะ ปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆ กว่า 20 ชนิด บนพื้นที่ประมาณ 1 ไร่กว่าๆค่ะ โดยทางคุณแดงเจ้าของร้านนะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอาชีพหลักเกี่ยวกับการทำธุรกิจ การบริการท่องเที่ยวในสมุยแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ จึงหันมามองการท่องเที่ยวแนวสุขภาพ รวมถึงต้องการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง จึงเริ่มมาทำสวนเกษตรแบบผสมผสานค่ะ แล้วที่สำคัญนะเขายังมีองค์ความรู้ด้านการเกษตรเอาไว้คอยแลกเปลี่ยนให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย
ที่สวนนายแดงครับยังเน้นเมนูเครื่องดื่มสมุนไพรอีกด้วยจะมีน้ำสวรสปั่นสมุนไพร
รส
น้ำมะขามสมุนไพร สับปะรดปั่นสมุนไพร และยังมีเมนูโมจิโต้สมุนไพรด้วยคุณโบ
โอ้โห ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าเป็นม็อกเทลที่บริสุทธิ์ที่สุด
ซึ่งบอกเลยนะครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนมาทำล้วนๆแล้วนอกจากนี้นะครับยังสนับสนุนให้คนในชุมชนเกิดรายได้และเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยคุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับวันนี้คุณเอฟธัญนพครับพิธีกรภาคสนามของเราจะพาไปท่องเที่ยวอนุรักษ์วัฒนธรรมครับซึ่งเป็นการทดลองทำกะละแมแบบโบราณซึ่งหาได้ยากมากๆแล้วในทุกวันนี้ส่วนจะเป็นยังไงคุณเอฟทำดีๆนะเราดูคุณอยู่นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเที่ยวครบรสกับผมเอฟธัญนพครับซึ่งวันนี้ผมยังคงลงพื้นที่ท่องเที่ยวอยู่ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคุณผู้ชมครับหากพูดถึงการท่องเที่ยวแล้วสำหรับผมมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน4อย่างนั่นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอาหารที่อร่อยอร่อยที่พักสบายๆและสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือสินค้าของฝากขึ้นชื่อครับที่เราจะสามารถซื้อกลับไปฝากคนที่เรารักและถ้าหากพูดถึงของฝากขึ้นชื่อของเกาะสมุยแล้วนั่นก็คือกาละแมซึ่งปัจจุบันนี้กาละแมก็มีวัฒนธรรมในการทำที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แต่ยังมีอยู่หนึ่งร้านที่ชื่อว่าร้านกะละแมป้าเก็บซึ่งเขายังคงรักษาการทำกะละแมแบบโบราณเอาไว้ รวมถึงยังเป็นเส้นทางการท่องเที่ยว สัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแนะนำว่าต้องห้ามพลาด วันนี้เราจะไปติดตามกันครับว่าการทำกะละแมแบบโบราณ จะสามารถทำให้กะละแมนั้นมีรสชาติที่อร่อย และหอมขึ้นได้อย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ โอ้ตรงนี้เอง พี่นกปะครับ พี่นกสวัสดีครับผม
ใช่ค่ะคุณเอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือพี่นกนะฮะเป็นหลานของนี่ป้าเก็บแน่ๆเลยใช่ไหมสวัสดีครับคุณป้าอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป้าเก็บเนี่ยนะคะกวนกะละแมมาประมาณ30กว่าปีแล้วอะค่ะการกวนกะละแมเนี่ยก็คือเป็นอาชีพหลักของป้าเก็บเลยอะค่ะ
แล้วป้าเก็บไปได้สูตรการทำกะละแมมาจากไหนอะ
ป้าอีกคนหนึ่งค่ะคนโบราณคือป้าเก็บไปเรียนรู้จากเขาค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็คือถ่ายทอดมาเป็นรุ่นสู่รุ่นนะคะทำด้วยใจรักด้วยอะค่ะ
ครับ ครับการกวนมือแบบเนี้ย
ค่ะ
มันจะมีรสชาติอร่อยขึ้นหอมขึ้นจริงไหม
ใช่ค่ะมีความเหนียวหนึบจริงค่ะมีกลิ่นควันใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ จากฟืน อ๋อครับทีนี้พี่นกมาเก็บถามตรงๆเลยนะไม่เสียเวลาเหรอ
ของพี่นกเนี่ยก็คือพี่นกต้องการจะอนุรักษ์
ครับวัฒนธรรมการทำแบบดั้งเดิมเอาไว้
การกวนมือไว้ ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าเกิดเรามาเที่ยวกับการที่เราได้ขนมที่มันอร่อยกว่า
ครับ
เราก็คุ้มนะคะคุ้มค่าใช่ค่ะ
โอ้ ครับผม
แล้วมันก็มีผลทางด้านจิตใจด้วยถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วขนมเราอร่อยเราก็มีความภูมิใจ
ในเกาะสมุยเนี่ยคนที่ยังกวนกะละแมด้วยวิธีการแบบนี้คือการใช้แรงงานคนยังมีอยู่เยอะไหมครับนอกจากป้าเก็บเนี่ย
มีอยู่นะคะแต่ก็คือปรับลายไม
อ๋อ
่ เยอะอะค่ะส่วนมากก็จะหันมากวนเครื่องกวน
อ๋อ
ค่ะ
คือถ้าพูดเข้าใจง่ายๆคือน้อยชนิดว่านับได้ว่าเท่าไหร่
ค่ะใช่ค่ะ
ถามถึงส่วนผสมก่อนในกระทะมีอะไรบ้าง
ค่ะ พี่นกจะไม่บอกสูตรที่ชัดเจนนะคะแค่บอกส่วนประกอบ
ครับผมเข้าใจมันเป็นเคล็ดลับมันเป็นเคล็ดลับป้าเก็บมองนกอย่าบอกเขาหมดนะนกนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว ใช่
<laughs> มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ค่ะมีแป้งข้าวเหนียวมีน้ำกะทิแล้วก็มีน้ำตาลแต่ว่าขึ้นอยู่กับชนิดของกะละแมด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นรสดั้งเดิม original แบบนี้ก็คือตามส่วนประกอบที่บอก
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า อ่า ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกะละแมข้าวเหนียวดำอะค่ะจะใช้ข้าวเหนียวดำมาแทนแป้งอะค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะสีเขียวก็คือใส่ใบเตย
ครับก็คือหลักๆ3สีแหละของแม่เก็บนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้การจะทำเนี่ยเอาเรื่องของไฟก่อน
ค่ะ
ไฟต้องยังไง
ตอนเริ่มแรกตอนที่เราเริ่มตั้งน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลนะคะเราก็ใช้ไฟปานกลาง
ครับ อ่า
พอน้ำตาลใกล้จะได้ที่เราก็หรี่ไฟเบาไฟนิดนึง
ครับ อันนี้ประสบการณ์ของคนกลัวแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงจังหวะที่ยังเป็นน้ำเหลวๆนี่ก็คือเราก็ ใส่ไฟได้ปกติจนขนมใกล้จะได้ที่อะค่ะ
อ่า อ๋อ ครับ
เราก็หรี่ไฟอีก
อืม
เพื่อจะได้ขนมที่เนื้อเหนียวหนึบขึ้น
โหฟังดูแล้วไม่ง่ายเลยอ่ะ
ไม่ง่ายเลยใช่ค่ะ
คุณผู้ชมมาซื้อก็เถอะ
ค่ะ <laughs> 3 ชั่วโมงกว่าจะได้อะค่ะ
<laughs> โอ้ นะฮะแหม มาเก็บผมขอลองหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
คืออยากจะลองอ่ะคือวันนี้บอกคุณผู้ชมไว้ว่าเราจะมาลองว่าไอการทำโดยใช้แรงงานคนเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ มันแค่ไหนใช่ไหมคะ
ผมจะได้บอกถูก เอาวิธีจับก่อน
ค่ะ
พี่นกวิธีจับคือ
จับ แบบนี้นะคะเอามือด้านถนัดลงไว้ด้านล่างเพื่อเราจะได้มีแรงข้างหน้าเลยนะคะ
อ๋อ ผมถนัดขวาเอามือขวาลงล่างถ้าเกิดคุณผู้ชมถนัดซ้ายก็ต้องประมาณนี้
ได้ค่ะ ด้านซ้ายใช่ค่ะแล้วก็เวลากวนก็ให้ไถพายไปนะคะ
อ๋อครับผม ฮะ อย่างนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ากระทะมันจะเจ็บถูกไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็นไงป้าเก็บท่าผมพอได้ไหม
ได้ค่ะ
พอจะมาเป็นหลานป้าเก็บได้ไหมฮะ ป้าเก็บไม่ตอบเลย <laughs> คุณผู้ชมตอนนี้มันหนืด มันต้องใช้แรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนื้อขนมได้ประมาณสัก70-80%นะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะถ้าเกิดว่า100%นี่จะเหนียวกว่านี้อะค่ะ
อ๋อแล้วก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆจนกระทั่งมันเริ่มที่จะข้นขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคิดดูต้องทำอย่างเงี้ย3 ชั่วโมงกว่าจะได้กะละแม1ก้อนแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่ผมเชื่อว่ามันหาดูยากแล้ว
พี่นกคิดว่าถ้าเรากวนมือค่ะกวนไว้ฟืนเราจะได้ขนมที่มันอร่อยคือเราสืบทอดมาจากคุณป้าแบบไหนพี่ก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ให้ สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน
ผมว่าดีนะคือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเกาะสมุยไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดีชาวต่างชาติก็ดีเขาจะได้สัมผัสกะละแมที่แบบโบราณเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาที่เกาะสมุยอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาลองดูลองทำได้ไหม
ยินดีเลยค่ะได้เลยค่ะมาได้ทุกเวลา
นี่ฮะ พี่นกครับป้าเก็บครับอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ผมควรจะลองเป็นอะไรรสดั้งเดิมแบบนี้คือที่กำลังกวนอยู่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับผมสักแป๊บเดียวเที่ยวแบบวิถี
ค่ะ
New Normal นะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกงี้ครับพี่นกนุ่มๆแล้วเวลาคุณเคี้ยวไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคำที่คุณเคี้ยวไปอะความหอมของกะทิความหวานมันจะยิ่งมามันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญหอมกลิ่นฟืนกลิ่นโอ้โหถึงว่า
กลิ่นควันค่ะ
โหดีมากครับผม คุณผู้ชมครับร้านกะละแมป้าเก็บเกาะสมุยคืออีกหนึ่งสินค้าของฝากคู่ชุมชนที่ไม่ได้มุ่งหวังแต่ผลกำไรครับแต่ว่าป้าเก็บยังคงอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมการทำกะละแมซึ่งเป็นการใช้แรงงานคนทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมได้มารับประทานกะละแมป้าเก็บแล้วจะได้รสชาติที่อร่อยและมีความหอมมากเป็นพิเศษหากได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวบนเกาะสมุยอย่าลืมมาอุดหนุนกะละแมป้าเก็บกันนะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งทางที่เราจะได้สนับสนุนสินค้าของคนในชุมชนให้อยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวดีๆแบบนี้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วกลับมาพบเจอกับผมได้ใหม่นะครับในเที่ยวครบรถกับผมเอฟธัญนพสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์สัปดาห์นี้กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนชมงานใต้ร่มพระบารมี 239 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ในรูปแบบเสมือนจริงเพียงปลายนิ้วสัมผัสพบกับงานนิทรรศการกิจกรรมตามโซนต่างๆการสาธิตอาหารไทยพื้นบ้านร้านจำหน่ายสินค้าและกิจกรรมต่างๆอีกมากมายแบบเสมือนจริงอยู่ที่ไหนก็สามารถรับชมงานได้ปลอดภัยจากโควิด -19 สามารถรับชมออนไลน์ได้ทาง www.ใต้ร่มพระบารมี239 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ .com หรือสแกน QR Code แล้วมารับชมกันเยอะๆนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือศรรามน้ำเพชรพระเอกลิเกเงินล้านและร่วมสมัยในยุคปัจจุบันมอบความสุขส่งตรงถึงบ้านผ่านโครงการลิเกไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมผ่านสื่อสังคมออนไลน์จัดการแสดงสดเริ่มเวลา 17 น.ถึง 20 น.ในวันที่ 18 กันยายนจังหวัดพิจิตรและวันที่ 24 ถึง 25 กันยายนจังหวัดนครสวรรค์ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ลิเกไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวได้ตามช่องทางต่างๆที่ปรากฏไว้อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะและวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากแบรนด์ริสิตาค่ะ
สวยจริงๆสวยทุกสัปดาห์เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ส่วนชีวิตกรชัยนะครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายจากแอโร่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพศิลปะวัฒนธรรมการเชิดหนังตะลุงโดยน้องดิวครับเด็กชายณวพัฒน์เจริญสุขจากจังหวัดพัทลุงเป็นนักเชิดหนังตะลุงรุ่นเยาว์ครับ
ค่ะ
เขาใฝ่ฝันมากคุณโบโตขึ้นเขาอยากจะเป็นนายหนังตะลุงในอนาคต
ว้าวดีเลยใช
น่าสนับสนุนมากๆเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกเช้าวันเสาร์
่
8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง32ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ